ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำในวันพุธ วันที่ห้า เดือนที่สอง ในหัวข้อเรื่อง ออกจากอำนาจของความมืด และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม โคโลสีบทที่หนึ่งข้อที่สิบสาม พระองค์ทรงช่วยเราให้พ้นจากอำนาจของความมืด และทรงย้ายเราเข้ามาไว้ในอาณาจักรแห่งพระบุตรที่รักของพระองค์ พี่น้องคะ พระพรที่สำคัญอีกประการหนึ่งของการช่วยให้รอดของเราในพระเยซูคริสต์ คือการปลดปล่อยจากอำนาจของความมืด จงระลึกถึงสิ่งที่เรากล่าวไว้ในบทเรียนก่อนหน้านี้ ของเราว่าการปลดปล่อย ความสมบูรณ์ และการพิทักษ์รักษา ขั้นตอนแรกคือการขจัดบาป พระเยซูทรงเอาบาปของคุณออกไป และปลดปล่อยคุณจากอำนาจของความมืด ตอนนี้คุณถูกแยกออกจากอิทธิพล และการควบคุมของความมืดแล้ว เอเฟซัสบทที่หนึ่งข้อที่ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด กล่าวว่า คุณนั่งร่วมกับพระคริสต์ในสวรรค์ สูงส่งเหนือกว่าทุกภูตผีที่ครอบครอง ทุกภูตผีที่มีอำนาจ ทุกภูตผีที่มีฤทธิ์เดช และทุกภูตผีที่ปกครอง และเหนือกว่านามทั้งหมดที่ถูกกล่าวถึง ไม่เพียงในยุคนี้เท่านั้น แต่ในยุคที่จะมาถึงด้วย คุณเห็นหรือไม่ว่า ทำไมเมื่อคุณได้รับความรอดแล้ว คุณจะไม่ต้องการปลดปล่อยจากซาตานอีก คุณเหนือกว่าซาตาน พระเยซูบอกให้เราขับผี มาระโกบทที่สิบหกข้อที่สิบเจ็ดกล่าวว่า มีคนเชื่อที่ไหน ไม้สำคัญเหล่านี้จะเกิดขึ้นที่นั่น คือพวกเขาจะขับผีออกโดยนามของเรา พวกเขาจะพูดภาษาแปลกๆในลูกาบทที่สิบข้อที่สิบเก้า พระองค์ตรัสว่า นี่แน่ เราให้พวกท่านมีสิทธิอำนาจเหยียบงูร้ายและแมงป่อง และให้มีอำนาจยิ่งใหญ่กว่าฤทธานุภาพของศัตรูนั้น ไม่มีอะไรจะมาทำอันตรายพวกท่านได้เลย พระองค์ได้ประทานการควบคุม สิทธิอำนาจ และการปกครองให้แก่คุณ ในการเหยียบงูและแมงป่อง และเหนือฤทธิอำนาจทั้งหมดของศัตรู ฮาเลลูยา พี่น้องคะ อย่ากลัววิญญาณชั่วเลย พวกมันอยู่ภายใต้เท้าของคุณ พระคัมภีร์กล่าวว่า พระเจ้าทรงทำให้เราเป็นขึ้นมาด้วยกันกับพระคริสต์ และทรงให้เรานั่งด้วยกันกับพระองค์ในสวรรคสถานในพระเยซูคริสต์ เอเฟซัสบทที่สองข้อที่หก คุณดำเนินชีวิตอยู่ในอาณาจักรของพระบุตรที่รักของพระองค์ ซึ่งเป็นที่ที่ชีวิตและความเป็นอมตะครอบครองอยู่ และนั่นคืออาณาจักรแห่งความสว่าง สรรเสริญพระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งคำอธิษฐานร่วมกันนะคะ พระบิดาที่รัก ขอบพระคุณพระองค์ที่ทรงย้ายข้าพระองค์ เข้าสู่อาณาจักรของพระเยซูคริสต์ พระบุตรที่รักของพระองค์ ซาตานไม่มีสิทธิอำนาจเหนือข้าพระองค์ เพราะข้าพระองค์ดำเนินชีวิตอยู่ในอาณาจักรของความสว่างแห่งพระสิริ ข้าพระองค์เดินในชัยชนะ เป็นอิสระจากการควบคุมของความมืด ข้าพระองค์ครอบครองในชีวิตผ่านทางพระคริสต์ ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า พระเจ้าได้ทรงประทานการควบคุม สิทธิอำนาจ และการปกครองให้แก่คุณ ในการเหยียบงูและแมงป่อง และเหนือฤทธิอำนาจทั้งหมดของศัตรูค่ะ ดังนั้นอย่ากลัววิญญาณชั่ว เพราะพวกมันอยู่ใต้เท้าของคุณค่ะ คุณดำเนินชีวิตอยู่ในอาณาจักรของพระบุตรที่รักของพระองค์ ซึ่งเป็นที่ที่มีชีวิตและความเป็นอมตะครอบครองอยู่ และนั่นคืออาณาจักรแห่งความสว่าง ชีวิตที่มีแต่ชัยชนะ และเป็นอิสระจากการควบคุมของความมืดค่ะ พระเจ้าเสริมกำลังนะคะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ไอ ดี ไลน์ หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ พี เอ เอฟ พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์